ออฟฟิศ 101 PRODx Podcast สนับสนุนโดย PRODx Creative Academy สถาบันเรียนศิลปะออนไลน์ที่ดีที่สุดสำหรับคุณ
สวัสดีครับ ผมเนส สิริชัย สิริชัยสุทธิกรนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับ Office 101 PODx Podcast นะครับ หัวข้อในวันนี้ที่เราจะพูดถึงเกี่ยวกับหนังสือ Future Mindset ก็คือ Win ไม่ Win อยู่ที่การเริ่มต้นนะครับ ในหนังสือที่ชื่อว่า When When ที่แปลว่าเมื่อนะครับ ที่เขียนโดย Daniel Pink มีประเด็นบางอย่างที่ค่อนข้างที่จะน่าสนใจนะครับ คือเวลาที่เราเริ่มต้นทำบางสิ่งนั้นส่งผลอย่างยิ่งต่อผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น การเริ่มต้นดีหรือว่าการปล่อยจุดสตาร์ทของเราได้ดีเนี่ยมีชัยไปกว่าครึ่งเลย หนังสือเล่มนี้ก็จะแนะนำว่าเราควรหรือไม่ควรเริ่มต้นทำอะไรเป็นคนแรกนะครับ ก็คือประมาณว่าบางสิ่งบางอย่างอ่ะเราอาจจะต้องสตาร์ทเป็นคนที่1และบางสิ่งบางอย่างเราต้องสตาร์ทเป็นคนสุดท้ายหรือว่าคนหลังๆ คราวนี้ทุกคนน่าจะมีความสงสัยอยู่ว่าเหตุการณ์ไหนบ้างที่เราควรจะเริ่มต้นเป็นคนแรกหรือว่าเหตุการณ์ไหนบ้างที่เราจะเริ่มต้นเป็นคนสุดท้ายครับเดี๋ยวเราลองมาดูการจำลองเหตุการณ์ในแต่ละเหตุการณ์กันนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มด้วยสถานการณ์ที่เราควรเริ่มเป็นคนแรกก่อนนะครับเหตุการณ์ที่หนึ่งครับสมมติว่าถ้าเกิดว่าเราลงรับสมัครเลือกตั้งเนี่ยก็คือเป็นไปเลือกตั้งที่มีเบอร์ให้โหวตนะคนที่ได้เบอร์1จะได้เปรียบกว่าเบอร์อื่นเสมอ ซึ่งอันนี้ก็มีงานวิจัยมารองรับด้วยนะครับมีงานวิจัยมายืนยันแบบนั้นจริงๆอาจจะเป็นเพราะเบอร์1เนี่ยเป็นเบอร์ที่จำง่ายและสำหรับคนที่ไม่รู้จะเลือกใครเขาอาจจะเลือกเบอร์ที่จำง่ายๆก็เป็นได้ สถานการณ์ที่2ครับเมื่อเราไม่ได้เป็นตัวเลือกที่จะถูกเลือกอยู่แล้วสมมติว่าการนำเสนองานแข่งกับบริษัทที่เคยได้งานแบบนี้มาก่อนถ้าเกิดว่าเราได้เริ่มนำเสนอก่อนจะทำให้ผู้ที่ทำหน้าที่ตัดสินใจได้เห็นมุมมองใหม่ๆจากเราซึ่งอาจจะทำให้เราได้เปรียบมากขึ้นสมมติว่าเราจะไปขายงานให้ลูกค้าอย่างเงี้ยแล้วงานชิ้นเนี้ยที่ลูกค้าเขาอยากได้เนี่ยเอ้ยงานที่แล้วเราเพิ่งทำไปเองอย่างเงี้ยมันจะทำให้เรามีความเชี่ยวชาญมากขึ้นอย่างเงี้ยครับเราถึงต้องสตาร์ทเป็นคนแรกเพราะว่าเหมือนเราแบบมีชั่วโมงบินมาแล้วอะอาบน้ำร้อนมาแล้วเกี่ยวกับงานเนี่ยก็ให้เราใส่เป็นคนแรกเลยนะครับสถานการณ์ที่3ครับถ้าเรามีคู่แข่งจำนวนไม่มากประมาณแบบไม่เกิน5คนหรือ5ทีมนะการได้นำเสนอก่อนจะทำให้คนจำเราได้ง่ายกว่าอันนี้เป็นจิตวิทยานะครับสถานการณ์ที่4ครับสมมติว่าเราต้องสัมภาษณ์งานสถานการณ์ที่4นะครับสมมติว่าเราต้องสัมภาษณ์งานกับคนอื่นๆที่เก่งกว่างานวิจัยที่ศึกษาการรับสมัครนักศึกษาหลักสูตร MBA จำนวน 9,000 คนพบว่ากรรมการมักจะคิดว่ากลุ่มผู้เข้าสัมภาษณ์กลุ่มเล็กๆเป็นตัวแทนที่ดีของประชากรทั้งหมดดังนั้นถ้าเขาเห็นว่านักศึกษากลุ่มแรกๆที่เขาสัมภาษณ์เป็นคนเก่งเขาจะเริ่มสัมภาษณ์เข้มข้นขึ้นกับคนกลุ่มหลังๆคือจะพยายามหาจุดอ่อนให้ได้นั่นเองครับดังนั้นคนแรกๆก็อาจจะได้เปรียบกว่ายิ่งจำกัดการรับคนหลังๆยิ่งเสียเปรียบมากเหมือนกับว่าพอคนแรกๆขึ้นพูดครับหรือว่าไปสัมภาษณ์เนี่ยกรรมการก็จะอาจจะยังไม่มีตัวเปรียบเทียบใช่ไหมเขาก็จะแบบรับๆไปเขาก็มองหาข้อเสียข้อดีของคนแรกๆแต่พอคนหลังๆอ่ะมันจะมีคนเปรียบเทียบก็คือคนแรกๆพอได้ฟังคนหลังๆสัมภาษณ์เนี่ยกรรมการจะรู้สึกว่าเอ้ยคนแรกๆอาจจะดีกว่าหรือเปล่ายิ่งคนหลังๆยิ่งมีความผิดพลาดมากขึ้นเช่นการพูดผิดตะกุกตะกักอะไรเงี้ยก็นิดๆหน่อยๆก็จะกลายเป็นข้อเสียเปรียบแล้วนะครับในทางกลับกันครับบางสถานการณ์เราก็ไม่ควรเริ่มเป็นคนแรกนะ เดี๋ยวเราลองมาดูสถานการณ์ที่เราไม่ควรเริ่มเป็นคนแรกนะครับ สถานการณ์ที่1ครับ ถ้าเราเป็นคนที่เขามักจะเลือกอยู่แล้ว เช่น เราเป็นบริษัทที่เคยรับงานนั้นอยู่เป็นประจำ หรือว่าเป็นลูกค้าที่จ้างงานเราอยู่แล้วนั่นแหละ เหตุผลก็คือตอนหลังๆกรรมการมักจะเหนื่อยล้าครับ และเมื่อคนเราเริ่มรู้สึกว่ามีความเหนื่อยล้าจากทีมแรกๆ หรือว่าคนแรกๆอะไรประมาณนี้ คนเราจะรู้สึกว่าต้องเลือกคนที่คุ้นเคย หรือว่าคนที่รู้จักกันมาก่อนแล้ว มีโอกาสมากกว่าที่เขาจะเลือกเรานะ เพราะฉะนั้นการอยู่คนแรกๆไม่ได้ตอบโจทย์ในเรื่องนี้ครับ การอยู่คนแรกๆก็ให้กรรมการสัมภาษณ์ไป เราเหมือนเรามีเส้นกับอาจารย์อยู่แล้วเนี่ยก็อยู่ท้ายๆก็จะได้เปรียบกว่านะครับ สถานการณ์ที่2ครับ เมื่อมีผู้เข้าแข่งขันเป็นจำนวนมาก วงเล็บว่าแต่อาจจะไม่ได้มีความสามารถที่แตกต่างกันมากนะครับ มีงานวิจัยที่เก็บรวบรวมการแข่งขันมากกว่า 1,500 รายการ พบว่า 90% ของคนที่แสดงหลังสุดจะได้เข้ารอบ เพราะช่วงแรกเนี่ยกรรมการจะตั้งมาตรฐานไว้ค่อนข้างที่จะสูงมาก แต่ต่อมาเขาจะลดมาตรฐานลง ซึ่งการที่เราเสนอเป็นคนสุดท้ายหรือว่าคนหลังๆเนี่ยเราจะได้เห็นว่ากรรมการชอบอะไร ในเวลาเขา commentator ในทีมแรกๆเขาจะบอกว่าเขาชอบอะไร อันไหนดี อันไหนไม่ดี ซึ่งก่อนที่จะมาถึงเรา present อะเราสามารถ develop การแสดงของเราหรือว่างานของเราอะหรือว่าการ present ต่างๆ ให้มันดีขึ้นได้นะครับ เพราะฉะนั้นในทางเนี้ยคนที่นำเสนอเป็นคนสุดท้ายหรือว่าคนหลังๆจะได้เปรียบมากกว่านะครับ สถานการณ์ที่3ครับเมื่อเราต้องเข้าแข่งขันกรณีที่เราไม่มีข้อมูลมากเท่าไหร่ เช่นเราไม่รู้ว่ากรรมการชอบอะไรหรือว่าไม่ชอบอะไร ควรหรือไม่ควรทำอะไรก็อยู่เป็นคนสุดท้ายน่าจะดีกว่าครับเพื่อรับ Data มาก่อนว่าเขาชอบอะไรไม่ชอบอะไร เราจะได้พูดได้ถูกต้องนะครับ เพื่อที่จะเรียนรู้นั่นเอง สถานการณ์ที่4ครับ เมื่อเราแข่งขันกับคนที่ไม่เก่งมากนัก การที่ได้แสดงคนสุดท้ายจะทำให้เราสามารถนำเสนอให้เห็นความแตกต่างได้อย่างชัดเจน ก็คือให้คนไม่เก่งขึ้นไปก่อน แล้วเดี๋ยวเราปิดท้ายเหมือนแบบเรารู้มันทั้งหมดแล้วอะแล้วเราก็รีบดึงจุดพวกนั้นมาปรับใช้ในงานเรา แล้วเราก็ไม่ต้องแคร์อะไรมากเท่าไหร่ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นเหตุการณ์ที่เราควรเริ่มเป็นคนแรกและไม่ควรเริ่มเป็นคนแรกนะครับ แต่ละเหตุการณ์ก็จะมีความแตกต่างกันออกไป ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลก็จะเป็นเรื่องของจิตวิทยานะครับ เกี่ยวกับมนุษย์คนเราที่ตัดสินว่าคนนี้ควรได้เข้าทำงานหรือว่าไม่ควรได้เข้าทำงาน ลำดับการนำเสนอก็จะมีผลต่อผลลัพธ์ที่ตามมานะครับ เวลาที่เริ่มต้นส่งผลอย่างยิ่งต่อผลลัพธ์เลือกจังหวะเวลาของคุณให้ดี ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้ผลลัพธ์ที่ดีนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม Office 101 PODx Podcast ครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ EP หน้าครับ สวัสดีครับ